อ๋อสวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้รีวิวกันในส่วนของ Full Armor Dendoh ไปแล้วนะครับ ในเนื้อเรื่องครับหลังจากที่ Full Armor Dendoh เนี่ยได้ใช้ชุดนั้นนะครับต่อกรกับจักรวรรดิกาฟ่าต่อกรกับออก้าและกับ Data Weapon ครับอย่างสุดความสามารถครับแต่ด้วยพลังครับที่มันห่างกันเกินไปเนี่ยทำให้เดนโดของเราครับถึงกับไม่สามารถต่อกรได้ครับเรียกได้ว่าหมดหนทางต่อสู้เลยครับ พลังเนี่ยหมดลงเรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ก็หมดครับเรียกได้ว่าไม่เหลือความหวังอะไรแล้วในการต่อสู้กับเหล่าจักรวรรดิกาฟ่านะครับรวมถึงเหล่า Data Weapon ครับก็ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยเรียงรายเป็นเหล่าศัตรูของเดนโดครับแต่แน่นอนครับว่าในเนื้อเรื่องครับเดนโดเนี่ยต่อให้เขาล้มไปกี่ครั้งครับต่อให้เขาแพ้ยังไงครับเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับเมื่อจะเกิดอะไรขึ้นครับเดนโดก็จะลุกขึ้นมานะครับผมไม่มีทางที่กิงกะและโคโตะของเราครับจะยอมแพ้ต่อจักรวรรดิกาฟ่านะครับเขาลุกขึ้นมาสู้ครับไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งครับจนในที่สุดครับก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นครับนั่นก็คือหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ครับ เหล่า Data Weapon เนี่ยที่ถูกออก้าชิงไปครับทุกตัวเนี่ยเกิดการตอบสนองต่อจิตใจของโฮคุโตะและก็กิงกะนะครับทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นครับคือเหล่า Data Weapon ทุกตัวครับ Unicorn Drill นะครับผมนี่ Leo Circle นะครับ Viper Whip นะครับผมBull Horn นะครับ Dragon Flare แล้วก็ Gatling Boar นะครับผม Data Weapon ทั้ง 6 ตัวนี้ครับ ตอบสนองต่อความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ ตอบสนองต่อความรักที่จะปกป้องโลกของกิงกะและโคโตะครับทำให้ทั้ง6คนนี้ครับ หลุดจากการควบคุมของออก้า และพุ่งเข้ามาสู่เดนโดทำให้เดนโดครับได้รับ Data Weapon กลับมา แล้วใช้ในการพลิกสถานการณ์กลับมา ให้สามารถเอาชนะจักรวรรดิกาฟ้าในศึกใหญ่ครั้งนั้นได้นะครับผม โดยถ้าเกิดเป็นตามในเรื่องครับ สิ่งที่กลับมาครับเดนโดใช้ตอนนั้นเนี่ยจะมีเพียงแค่ Unicorn Drill แล้วก็ Leo Circle นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันของเล่นหรือเป็นเวอร์ชันเกมครับเดนโดเนี่ยจะได้กลับมาทั้งหมดนะครับ และใช้ท่าที่เรียกว่า Data Weapon Final Attack ครับ คือการรวบรวมพลังของ Data Weapon ทั้งหมด 6 ตัวครับ เข้าไว้ด้วยกัน และยิงพลังออกไปโจมตีในครั้งเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านี้จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบร่างกันดีกว่าครับผม ก่อนอื่นครับเราเริ่มจากส่วนขาก่อนนะครับผม ส่วนขานี่เราจะเป็นพลังของนี่เลยครับ Leo Circle นะครับผม ที่ขาขวา Dragon Flare ครับที่ขาซ้าย นะครับ แบบนี้ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วกันผมกลัวมันหัก โอเค เรียบร้อยแบบนี้นะครับผม ทีนี้ขึ้นมาครับตรง body นะครับพับอันนี้ขึ้นก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับ Gatling Boar นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ส่วนแขนครับ แขนขวาเนี่ยแน่นอนจะเป็น Unicorn Drill นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆใส่แป๊บหนึ่งแล้วก็ขอจัดมือแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปชุบ แบบนี้ โอเค นี่นะครับ ทีนี้แขนซ้ายครับ แขนซ้ายเนี่ยจะมี something เล็กน้อยครับ เพราะว่าเกิดเราอิงตามในเนื้อเรื่องแล้วครับ แขนซ้ายเนี่ยสามารถเลือกติดได้แค่ Viper Whip หรือ Bull Horn เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันของเล่นครับ จะสามารถติดได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ ซึ่งวิธีติดเนี่ยจะค่อนข้างแปลกนิดนึงและค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะครับ อย่างแรกสุดครับตัว Bull Horn นะครับ เราทำการดึงหัวออกมาก่อนชึบ แบบนี้ค่อยๆดึงนะครับ จากนั้นใส่เข้าไปที่แขนเดนโดครับ แล้วก็ Viper Whip ครับ ในส่วนของเซต Full Armor เนี่ยจะให้ part นี้ขึ้นมา part หนึ่งครับแทน part เก่า ซึ่ง part นี้ครับสามารถนำไปเกี่ยว แล้วก็นำมาใส่ที่แขนเดนโดได้นะครับ เป็นแบบนี้อาจจะเห็นว่ามันจะเหมือนกับ Viper Whip เนี่ยอยู่ข้างล่างเนอะแล้วก็นำ Bull Horn ครับใส่ซ้ำเข้าไปนะครับผม แบบนี้ค่อยๆกดระวังหักนะครับชึบ เท่านี้ครับก็จะเป็นการติดตั้ง Data Weapon ครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับกับ Dendoh Full Data Weapon นะครับผม ซึ่งเป็นโหมดที่ในเรื่องเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับตอนที่ได้กลับมา แต่ถ้าเกิดเป็นในเกมหรือในสื่ออื่นๆครับก็จะมีใช้บ้างนะครับตามที่คนอยากให้ใช้เนอะถามว่าทำไมในเรื่องเนี่ยใช้ร่างนี้ไม่ได้คำตอบง่ายครับเพราะว่าเดนโดในร่างนี้ครับกินแบตเตอรี่เยอะมากนะครับเดนโดเรื่องร่างนี้ครับใช้แบตทีเดียวหมดนะครับทำให้ไม่สามารถใช้ท่าโจมตี หรือไม่สามารถใช้พลังใดได้เลย ถ้าเกิดพูดกันตามตรงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นในเกมครับเราสามารถใช้ได้นะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยมันจะเป็นแค่เรื่องของท่าเฉยๆนะครับโดยท่านี้ครับก็จะมีเช่น สามารถใช้ Unicorn Drill เนี่ยชนได้นะครับผมสามารถเตะด้วย Leo Circle ได้ สามารถยิงไฟจาก Dragon Flare ได้นะครับผมหรือสามารถใช้หมัดของ Bull Horn และ Viper เนี่ยต่อยได้ หรือยิงปืนกลออกจาก Gatling Boar แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งท่าเหล่านี้ครับสามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าในเกมหรือว่าในการ์ตูนเนี่ยไม่ได้มีการใช้งานแต่อย่างใดนะครับในรูปแบบนี้ แต่ว่าร่างนี้ครับแน่นอนว่าก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ แต่ว่าจะใช้ยังไงเนี่ยผมขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเวอร์ชันของเดนเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ครับกับ Dendoh Full Data Weapon นะครับซึ่งติดตั้งครบถ้วนเรียบร้อยสมบูรณ์แบบก็ต้องว่า เท่มากจริงๆนะครับกับร่างนี้นะครับผม แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าไม่ได้สุดยอดครับก็คือนี่เลยครับ เดี๋ยวขอดึงขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับชื่อท่าว่า Data Weapon Final Attack นะครับ จะเป็นหน้าที่รวบรวมพลังของ Data Weapon ทั้งหมด7 6 ตัวไว้ด้วยกันครับ แล้วก็ยิงเป็นคลื่นพลังซัดออกไปนะครับ ซึ่งท่ามันครับต้องบอกว่าเป็นท่าที่มีความรุนแรงมหาศาลมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมีการใช้งานถึง 1 ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ใช้ยังไงเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าเดี๋ยวผมเอาไว้บอกตอนที่มันถึงเวลาให้เนี่ยใช้พูดจริง ๆ นะครับผมในรูปแบบนี้นะครับ โอเคครับผมนี่นะครับก็คือ Dendoh Full Data Weapon นะครับซึ่งคือ Dendoh ในรูปแบบที่ติดตั้ง Data Weapon ทุกอย่างที่ไม่ออกในเรื่อง แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันของเล่นเนี่ยเราสามารถเล่นได้มาตลอดนะครับผมยกเว้นบางเวอร์ชันเนี่ยจะสามารถเลือกติดแขนข้างซ้ายได้แค่ Viper Whip หรือ Bull Horn แค่อย่างเดียว แต่เป็น Super Minipla ครับจะสามารถติดได้ทั้ง 2 อย่างนะครับผมในรูปแบบนี้นะโอเคครับแล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับก็มีเท่านี้ครับกับ Dendoh Full Data Weapon นะครับที่เป็นร่างในการติดอาวุธครบทุกอย่างของ Dendoh โดยที่ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคำอะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย